สวัสดีค่ะ Katie Daily ค่ะ วันนี้กะทิมีซีรีส์จีนเรื่องใหม่แกะกล่องมาป้ายยากันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายคอมเมดี้เตรียมบริหารปอดเตรียมกรามให้ค้างกันได้เลย เพราะนี่คือซีรีส์จีนที่จะมาทำให้คุณฮากระจายกับเรื่องราววุ่นๆของแม่สาวที่อยากจะโสด แต่ทางการไม่เข้าใจ กับเรื่องนี้เลยค่ะ อวลรักกลิ่นมงคล แค่ได้เห็นหน้านักแสดงอย่างคุณหลี่เจี้ยนฉี นางเอกสายฮาของเราก็การันตีถึงความโบ๊ะบะแล้วใช่ไหมล่ะ ในเรื่องนี้เธอรับบทเป็นอ้ายซื่อสี่ค่ะ เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมสาวมั่น ผู้ยึดมั่นในลัทธิคนโสดตัวแม่ คือชีวิตนี้ขออยู่โสดสวยๆเลิศๆไม่ต้องการผู้ชายให้ปวดหัว แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะ เมื่อเธอดันไปพัวพันกับคดีฟ้องร้องสุดประหลาด จนชื่อเสียงความโสดของเธอดังเข้าหูทางการ ทางการเลยปิ๊งไอเดีย ยกให้เธอเป็นตัวอย่างของคนโสดที่ต้องถูกกำจัด เอ้ย ไม่ใช่ ต้องถูกจับคู่แต่งงานอย่างเป็นทางการ ให้ชาวบ้านเห็นว่าการเป็นโสดมันไม่ดีนะ โอ้โห งานเข้าเธอเข้าเต็มๆเลยค่ะ และเมื่อนางเอกมีปัญหา ก็มีพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วย เขาคนนั้นก็คือ จิงคันที่รับบทโดยหนุ่มหล่อเหรินห้าว จิงคันถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยอ้ายสือสี่ด้วยการแต่งงานกำมะลอกับเธอซะเลย แผนการของทั้งคู่ก็คือ แต่งงานหลอกๆให้เรื่องมันจบๆไป แล้วก็แยกย้ายจบไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่คุณผู้ชมคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่มีทาง เพราะนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายคูณสอง เมื่ออ้ายสี่ต้องก้าวเข้าสู่ตระกูลจิง ครอบครัวของสามีกำมะลอ ที่เป็นถึงผู้ครอบครองธุรกิจชาและเครื่องบรรณาการอันยิ่งใหญ่ และสมาชิกในบ้านนี้ล่ะค่ะ บอกเลยว่า ธรรมดาโลกไม่จำ แต่ละคนคือตัวจี๊ดตัวป่วน มีความแปลกประหลาดในระดับที่ต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียว ไหนจะแม่สามีสุดแซ่บ ไหนจะญาติญาติที่เหลี่ยมใส่กันทุกดอก บอกว่ารักกันจริงๆ แต่ก็ลงมือกันทุกดอก จากที่ต้องรับมือกับแค่ทางการ ตอนนี้อ้ายสือซีของเราต้องเจอศึกรอบด้าน ทั้งศึกในครอบครัวแล้วยังต้องเข้าไปพัวพันกับสงครามแย่งชิงอำนาจในตระกูลจิงอีกต่างหาก ถามว่าทำไมทุกคนถึงต้องดูเรื่องนี้นะ ข้อแรกเลยก็คือพล็อตเรื่องสนุกมากๆ มันคือพล็อตการแต่งงานหลอกๆที่เราคุ้นเคย แต่ใส่ความฮาของการต่อสู้กับทางการ และความปั่นป่วนของครอบครัวสุดเพี้ยนเข้ามา มันทำให้เรื่องนี้ดูมีสีสันและน่าติดตามมากๆค่ะ ข้อ 2 คือเคมีพระนาง เหรินห้าวกับหลี่เจี้ยนฉีคือเคมีที่ลงตัวมากๆ ฝั่งหนึ่งหล่อขรึมแต่อาจมีมุกตลกซ่อนอยู่ ส่วนอีกฝั่งคือตัวแม่สายฮาโดยธรรมชาติ แค่คิดภาพตอนเข้าฉาก ก็ดูเป็นชีวิตสามีภรรยาที่ขำกันสุดๆแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้าย ซีรีส์สายฮีลใจที่เหมาะกับยุคเครียดๆแบบนี้สุดๆไปเลย เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะ ปล่อยสมองให้ว่างๆ แล้วมานั่งขำกับความวุ่นวายของพวกเขากัน รับรองว่าคุณจะหัวเราะจนลืมเรื่องเครียดไปเลย มาย้ำกันอีกครั้ง ซีรีส์เรื่องนี้อวลรักกลิ่นมงคล เตรียมตัวฮากระจายพร้อมกันในวันที่ 22 กันยายนนี้ รับชมได้ซับไทยลิขสิทธิ์แท้ทางแอปพลิเคชัน WeTV เท่านั้นนะคะ เอาละใครที่กำลังรอคอยเรื่องนี้กันอยู่ หรือเป็นแฟนคลับของเหรินหาวหรือหลี่เจียนฉี คอมเมนต์เข้ามาคุยกับกะทิได้นะด้านล่างนี้เลย รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนค่ะ และก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของกะทิด้วยนะ ไว้เราจะมาใหม่ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย